สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้มารีวิวรถ Spin Axe Mark II นะครับ ไม่มีในซีรีส์อนิเมะนะฮะ แต่ว่าหนังสือการ์ตูนผมก็ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะฮะ เป็นรูปแบบโครง MS ผมเคยรีวิวของตัว Tiger Double X นะครับ ก็เป็นโครง MS เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ในพวกรถพระเอกนี่ก็จะมี Magnum กับ Sonic นะฮะ ที่เป็น MS นะครับไบสันแมกนัมกับ เรดิโอโซนิกนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสจะเอามารีวิวนะครับ รถ J มีไหมรถ J ไม่มีนะฮะ J รถของตัว J พวกโปรโตเซเบอร์ไม่ได้ทำในรูปของ MS นะฮะ อันนี้เป็นรหัส 18631 ซึ่งแน่นอน ผลิตเรื่อยๆนะฮะ สเปคล้อจะเป็นล้อเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะฮะ นี่นะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นล้อเล็กนะ ล้อเล็ก ล้อเดมอน เลมอน ล้อจะ ถ้าสปริงแอคกล่องขาว รู้สึกจะเป็นล้อเล็กเหลืองนะฮะอันนี้มาเป็นเลมอน ชุดเฟือง MS นะฮะ แล้วก็ตัวบอดี้ ออกแนวคล้ายยานอวกาศเนาะ โครง MS เป็นแบบสวิตช์สับฮะ แล้วก็ตัว part ตามด้วยสติกเกอร์ นะครับ มีทำสีไหมมีทำสีไหมทำสีมีไหม ทำสีมีสีดำฝาท่อ ตรงไหน อ๋อ น่าจะเป็นร่องขีด ตรงนี้สีดำยาวมาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีว่าจะทำไม่ทำนะฮะดูแล้วทำสียากอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบดูกันเลยนะครับว่าออกมาจะรูปร่างหน้าตาเป็นไงนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะประกอบขึ้นโครง MS ก็อย่างที่ผมบอกไปสำหรับใครที่ดู ดูช่องผมมาตลอดหรือว่าเพิ่งเข้ามาคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ผมมีการประกอบโครง MS อยู่ใน playlist ของ Mini 4 Wheel Basic นะฮะ ฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่า เวลาผมรีวิวแต่ละคันผมก็จะไม่ประกอบให้ดูนะ ก็คือจะทำเป็นสำเร็จรูปเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเค ต่อมาเรามาทำสี body กับติดสติกเกอร์ body นะฮะ ซึ่ง body ผมก็ตัดชิ้นส่วนออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะติดสติกเกอร์แล้วก็ทำสีเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่ามันสามารถทำได้ไหมนะตรงร่องนี้ หรือผมอาจจะไม่ทำก็ได้ โอเคครับผม ผมลืมบอกไปว่า อันเนี้ย จริงๆถ้าเป็น ล้อออฟจะดีมาก เพราะว่าพอใส่ล้อ แบบ เรียกว่าอะไร ใส่ล้อเล็กแล้วมันเท่ากัน2ด้านเนี่ย กลายเป็นว่าล้อเล็กหุบเข้าไปตรง body เลยนะฮะ ใช่ ไม่งั้นสวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวไป ติดสติกเกอร์ กัน แล้วก็ทำสีด้วยถ้าทำได้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้ว สวยงามเลยทีเดียว <coughs> เหมือนยานอวกาศเนาะ <coughs> ขออนุญาต ไม่ทำสีนะ ปกติตรงนี้ต้องเป็นสีดำนะฮะ ขอไม่ทำเนื่องจากว่า ทรงมันโค้งเว้าเกินไปนะฮะ ลงยากนะฮะ ไม่ติดสติกเกอร์ให้ดูด้วย คือติดสำเร็จมาเลย เพราะว่า มันติดยาก มันใช้เวลานาน ผมก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลย คือถ้าจะติดให้เนียนๆก็คือต้องแบบรับส่วนเว้าส่วนโค้ง คือแปะรวดเดียวไม่ได้นะ ต้องค่อยๆไล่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 ไปนะฮะ ไล่ลมไล่อากาศ แล้วก็ ไม่ให้กระดาษพับเกินไปนะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ใส่เข้าเลยดีกว่านะฮะ เรียบร้อยสวยงามครับ ก็ยังไม่ชอบล้อตรงนี้อยู่ดีนะฮะ เพราะว่ามันยุบเข้าไปเนาะ มันดูไม่ balance เท่าไหร่ เหมือนรถไม่มีล้อ โอเค ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปกับต้นคลิป หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ